การถ่ายน้ำหม้อน้ำนะครับ ให้สะอาดทั้ง หน้าวาล์วน้ำและหลังวาล์วน้ำนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คระดับน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ ว่าน้ำมันเครื่องเรามันขาดหรือเปล่า เติมให้เต็มนะครับ เติมให้เต็ม ยังไม่ต้องสตาร์ทนะ เติมน้ำมันเครื่องให้เต็มขีด แล้วเราก็มาเช็คระดับน้ำมันเกียร์ออโต้นะ ไม้วัดนี้ครับดึงขึ้นมาว่าระดับน้ำมันเกียร์ออโต้นี่ มันเต็มปกติหรือเปล่า แล้วก็ปิดไว้ เสียบไว้ที่เดิม เมื่อเต็มแล้วก็เสียบไว้ที่เดิม แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ฝาไว้ไกลๆนะครับ เดี๋ยวมันจะ เป็นบางทีรถกระบะนี้สายพานอยู่หน้าเครื่อง ฝามันกระเด็นเข้าเครื่องก็หากิ้งครับงานเข้า เอาฝาไว้ไกลๆนะไว้ข้างล่างไว้ข้างนอกก็ได้ ไว้นอกตัวรถเลยก็ได้นะครับ ฝาไว้ไกลๆ เกิดมันกระเด็นเข้า ถ้าเป็นกระบะมันจะสายพานอยู่ข้างหน้า แต่ถ้ารถเก๋งมันก็ อยู่ห่างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเอาไว้ไกลเพื่อมันหล่นเราก็จะเก็บยากนะ เปิดฝาหม้อน้ำเสร็จ เราก็มาคลายหางปลานะ หางปลา นี่ครับ คลายหางปลา ค่อยๆบิดนะครับ ถ้าบิดไม่ออกก็ใช้คีมนะครับคีมค่อยๆตัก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 อย่าไปบิดทีเดียวนะครับ แตกนะครับ เอาคีมค่อยๆเอามือตบป๊อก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 เบาๆนะครับ คลายให้พอหลวมนะครับ พอหลวม เสร็จแล้วเราก็ สตาร์ทเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ P ก็ได้ดึงเบรกมือทุกครั้งนะครับ เบรกมือถ้าไม่อยากให้ยืดสายสลิงยืดนะครับ เบรกมือสึกก็ เหยียบย้ำเบรกไว้3 ครั้งนะครับ แล้วกดแช่ไว้นะครับ น้ำมันมันจะไปทาง เบรกหลังครับ เวลาเราดึงสลิงก็จะไม่ยืดนะครับ สตาร์ทเครื่องเสร็จเราก็ เตรียมน้ำนะครับ เตรียมน้ำใส่ถังไว้นะครับ ถังสัก20 ลิตร หรือจะล้างสัก40 ลิตรก็แล้วแต่เรา น้ำก็น้ำคลอรีนห้ามนะครับ เป็นตะไคร่แล้วก็น้ำกลั่นห้ามเป็นกรดนะครับ น้ำบาดาลก็ไม่ได้นะครับความเป็นกรดเป็นด่าง น้ำกลั่นก็ไม่ได้นะครับ บริสุทธิ์ก็เป็นกรดครับ 3-4 เดือนกัดหม้อน้ำรั่ว น้ำดื่มขวดใสนะครับ จะเอาเตรียมไว้ 20 ลิตรก็ได้จะ40 ลิตรก็ได้ แล้วแต่เราว่าจะต้องการความสะอาดขนาดไหน เสร็จแล้วก็สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ปล่อยหางปลานะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับ เครื่องยนต์ติดแอร์ต้องติดนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำมันไปเลี้ยงคอมแอร์ไม่ถึงนะครับ คอมแอร์ยี่ห้อถูกๆก็พังได้นะครับ ยี่ห้อแพงๆไม่พังครับ แต่บางทีแอร์ก็ไม่ค่อยเย็น สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ ดึงเบรกมือเกียร์ว่างเสร็จแล้วก็คลายหางปลานี่นะครับ ให้มันไหลจอกจอกนะครับ จอกประมาณ เส้นผ่านศูนย์กลางน้ำสัก ครึ่งเซนนะครับจอก แล้วเราก็ มาดูครับ มาดูน้ำนี่มันก็จะลดไปเรื่อยนะครับ เพราะเราเปิดตูดนะครับ แล้วก็เราก็เอาน้ำใส่ ถัง20 ลิตรนะครับ ที่เราเตรียมแล้วก็เทใส่นะครับ เอาใส่เหยือกใส่แก้วก็ได้ครับจะได้นะ เราเทเข้าไปในนี้ครับให้ล้นนะครับ เทไปเรื่อยนะเทไปเรื่อยเพราะว่าข้างล่างเราถ่ายมันก็ยุบไปเรื่อยนะครับข้างล่างมันถ่ายออกไปแล้ว ข้างบนนี้เราก็อยากให้สะอาดแล้วก็เทน้ำ จอกลงไปครับให้เพราะว่าข้างล่างมันจะดันขึ้นมาแล้วแล้วก็ เทส่วนเข้าไปครับให้มันทะลักออกมา มันวนก็จะสะอาดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะสะอาดทั้งข้างล่างทั้งข้างบนครับเพราะข้างบนเราจะเทให้มันล้นทะลักออกมาหมดนะครับ แล้วก็ ดูนะครับดมดมดูนะครับ ถ้าไม่เป็นสนิมนะ เราก็เอานิ้วจิ้มนะครับดมดมดู ถ้าเกิดสะอาดใสไม่เป็นสนิมเติมน้ำยาได้นะครับน้ำยาหม้อน้ำเติมได้ น้ำยาคูลแลนเติมได้ แต่ถ้ามีสนิมนะครับมีกลิ่นสนิมห้ามเติมน้ำยาเด็ดขาดเพราะว่า สนิมที่มันไปพอกตาม ตะเข็บนะครับ ตะเข็บข้างในหม้อน้ำนะครับหลายจุดนะครับแล้วก็ไปพอกปั๊มน้ำเราเอาน้ำยาไปเติมปุ๊บน้ำยาหม้อน้ำไปกัดสนิมนะสนิมที่เป็น พอกอยู่ข้างในหม้อน้ำตามตะเข็บต่างๆครับ พอกตามปั๊มน้ำ พอ3 เดือนนะครับมันก็จะกัดหลุดร่อนออกมาหม้อน้ำก็จะตันพอตันแล้วก็เกิดแรงดันหม้อน้ำก็จะรั่วหลายจุดเลยนะครับ คือเป็นสนิมเนี่ยครับห้ามเติมนะครับห้ามเติมน้ำยาแต่ถ้าใสสะอาดไม่มีสนิมดมดูไม่มีกลิ่นสนิมเลยก็เติมน้ำยาได้ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าครับเป็นสนิมแล้วไปเติมครับ3 เดือนก็งานเข้านะครับพอมันกัดสนิมออกมา ไอ้วาล์วน้ำก็ตันหม้อน้ำก็ตันเกิดแรงดันสูงแล้วไอ้สนิมที่มันหลุด ที่พอกไว้หลุดตาม แง่ตามง่ามหม้อน้ำตามข้อต่อหม้อน้ำ ไอ้จุดนั้นมันผุอยู่แล้วมันก็รั่วหม้อน้ำรั่ว 3-4 จุด งานงอกหลายคันแล้วครับ ถ่ายอย่างนี้ก็จะ ถ่ายทั้งข้างล่างแล้วก็เราก็เติมให้แต่ละข้างบนข้างบนข้างล่างก็จะอาดครับ แต่ถ้าในกรณีของบางคนที่มันแบบโหสกปรกแบบ เอาน้ำประปาไปเติมนะครับมันเป็นตะไคร่เหี่ยวตืดล้างไม่ออกครับ อันนั้นก็อาจจะต้องถอดหม้อน้ำมานะครับถอดหม้อน้ำแล้วเอาน้ำดันนะครับ สายยางดันออกมาเอาน้ำประปาดันออกมานะครับเปิดตูด ถอดยกแผงหม้อน้ำเติมข้างบนเติมข้างล่างครับ สวนไปสวนมาแต่ว่า ตอน เสร็จแล้วเอี่ยมแล้ว ก็น้ำประปาห้ามใช้นะครับ ต้องใช้น้ำดื่มขวดใสนะครับ น้ำถังก็ไม่ได้นะเป็นคลอรีนนะ คลอรีนก็6 เดือนนี้เขียวตือเลยครับ เป็นตะไคร่น้ำเนี่ยการล้างหม้อน้ำแต่ว่าส่วนมากถ้า เราเติมน้ำดื่มขวดใสตลอด มันก็ไม่เป็นมันก็ไม่จำเป็นต้องล้างนะครับ แต่บางคนไม่รู้ว่าน้ำประปาไปเติมมาน้ำกันไปเติมบ้างน้ำบาดาลไปเติมบ้างก็เนี่ยครับมันก็ดำขุ่นก็สกปรกนะครับ แต่ถ้ารถป้ายแดงเราใช้น้ำดื่มขวดใสเติมตลอดไม่100 ปีก็ไม่ต้องล้างหม้อน้ำครับ มันไม่มีตะกอนนะครับแต่ส่วนมากก็ล่อน้ำประปาเป็นตะไคร่ตันกันหมด เนี่ยครับที่มาของว่าทำไมบางคันต้องล้างหม้อน้ำบางคันก็ไม่ต้องล้างเลยก็ได้ เพราะการใช้น้ำนะครับสำคัญ น้ำดื่มขวดใสนะครับ ออกรถป้ายแดงมาใช้น้ำดื่มขวดใส100 ปีก็ไม่ต้องล้างหม้อน้ำนะครับ แต่ถ้าเอาน้ำอื่นไปใส่ก็งานเข้านะ น้ำกันก็ไม่ได้น้ำบาดาลก็ไม่ได้นะครับ น้ำประปาก็ไม่ได้ น้ำถังก็ไม่ได้นะครับ ถังน้ำดื่มที่ส่งกันก็ไม่ได้นะ เป็นคลอรีนนะ